ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากวิดีโอที่แล้วที่เปลี่ยนค่า set point ของตัววัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ วันนี้ผมจะ มา สอนวิธีการใช้นะครับ ตัวฟังก์ชันแฟนนะครับ ฟังก์ชันพัดลมนะครับ ว่าฟังก์ชันพัดลมเนี่ยเราจะใช้ในกรณีไหนนะครับ ฟังก์ชันพัดลมมันจะมีอยู่ 2 จุดที่เราจะต้องตั้งนะครับ ก็คือค่า max นะครับ มันจะทำงานเป็นช่วงนะครับ ค่า max กับค่า min เหมือนค่า max กับค่า min นะฮะ ตอนนี้สังเกตว่ามันทำงานอยู่นะครับ อุณหภูมิจริงนะครับ ให้ดูอ้างอิงจากค่า27 นะครับ วิธีการเข้าฟังก์ชันเหมือนเดิมครับ กดปุ่มขึ้นลงนะครับ ค้างไว้ 3 วิครับ นะครับ จากนั้นกดปุ่มลงครับ ไปให้เจอคำว่าแฟนครับ fan off นะครับ กดเข้าไปดูครับ กดเซตครับ อันนี้ เราต้องเลือกนะครับทำงานนะครับ ผมเลือกเป็น1นะครับ เป็น1นาทีนะครับ อันนี้คือ1นาทีนะครับ หน่วยเป็นนาทีนะครับ fan off นะครับ ปึ๊บ กดเซต แล้วก็ on นะครับ on จะเป็นวินาทีนะครับ ผมเลือกให้เป็น5วินะครับ ปึ๊บ โอเคนะครับ จากนั้น ปึ๊บ on เป็น 0.1 นะครับ hysteresis เป็น1ครับ ตรงนี้คือค่า high นะครับ ตอนนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ เมื่ออุณหภูมินะครับ ได้มากกว่า 31 องศานะครับ ตัวพัดลมก็จะหยุดหมุนนะครับ มากกว่า 30 องศานะครับ อันนี้ผมตั้งไว้นะครับ hysteresis นะครับ เป็น1นะครับ เซตนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 28 ครับ 27 แล้วกันนะครับ เมื่อต่ำกว่า 27 ก็จะหยุดการทำงานครับ เนี่ยนะครับ เราตั้ง set point 27 นะครับ เมื่ออุณหภูมิมากกว่า 27 นะครับ ตัวพัดลมก็จะทำงานนะครับ จนถึง 30 ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ก็จะหยุดนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น high นะครับ fan set นะครับ type นะครับ ผมเลือกตาม temp นะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์ temp นะครับ อ้างอิง temp เป็นหลักนะครับ จากนั้นนะครับ กดออกจากโปรแกรมครับ กดปุ่มพร้อมกันครับ ขึ้นลงปุ๊บนะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้ตัวพัดลมยังไม่ทำงานนะครับ มาดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ 29 องศานะครับ ก็จะมี output ของพัดลมทำงานอยู่นะครับ นะครับ มันก็จะหยุดทำงานเมื่ออุณหภูมิจะก้าวไปที่ 31 องศาครับ นะครับ นี่ก็คือหลักการที่ตั้งนะครับ ของพัดลมหลักการทำงานนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ อุณหภูมิตกลงมาครับ ตัวพัดลมก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ